สวัสดีครับ พบกับคลิปช่างเอ๋ทำได้นะครับ คลิปนี้ก็จะพา FC มา เรียนรู้นะครับ DIY งานซ่อมตู้เย็นนะครับทำไมถึงเรียกว่างาน DIY นะครับมาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นตู้เย็นยี่ห้อชาร์ปนะครับ ขนาด 5.5 คิวนะครับ 5.5 เกือบ 6 คิวเลยนะครับเนี่ย อาการก็คือ มันโดนมีดแทงนะครับเนี่ยมีดแทง ไม่เย็นนะครับ ตอนนี้ช่างเอ๋ก็ซ่อมเรียบร้อยนะครับ มาดูไฮไลท์นะครับทำไมถึงทำคลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นการ DIY นะครับ เอาน้ำยาตัวใหม่มาใส่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับสเปคของเขานะครับก็คือขนาด 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ 0.7 แอมป์นะครับ แล้วก็ rate input อยู่ที่ 77 วัตต์นะครับ power input off lamp นะครับคือหลอดไฟนะครับ 10 วัตต์นะครับ ก็คือพูดคร่าวๆก็คือกินไฟอยู่ที่ประมาณ 0.7 แอมป์นะครับ หลังจาก ซ่อมนะครับ เปลี่ยน คอมเปลี่ยนอะไรนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำยาอะไรนะครับ ก็ แว็กเหมือนช่างปกตินะครับ ซึ่งใช้น้ำยาอยู่ที่ เติมไปที่ประมาณ 8 ปอนด์นะครับ ซึ่งเป็นใช้น้ำยา R600 นะครับ เป็นน้ำยารุ่นใหม่นะครับ ซึ่ง คุณสมบัติมันดีกว่า 134 ตัวเก่าเยอะนะครับ เพราะว่าใช้ 134 นี่ ถ้ามาเทียบกับ R600 นะครับ 134 จะ ทำความเย็นได้ ไม่สู้ R600 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ R600 นี่ เราเติมปริมาณที่8 ปอนด์นะครับ ทำความเย็นได้ดีนะครับ ดีกว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือกระแสนะครับ สังเกตดู อันนี้เติมน้ำยาเรียบร้อยนะครับ กระแสอยู่ที่กิน 0.23 แอมป์นะครับ จากสเปคเดิมเขาจะอยู่ที่ประมาณ 0.5 ถึง 0.7 แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นเขาประหยัดถึง 2-3 เท่าเลยนะครับ กับการ ใช้น้ำยานะครับ R600 นะครับหลายท่านหลายช่างบอกว่า เดี๋ยวมันก็เสียครับ ที่จริงนี่ตั้งแต่มี R600 มาช่างเอ๋ก็ใส่ซ่อมมานานแล้วนะครับ ก็ไม่มีเครื่องไหนที่ตีกลับมาสักเครื่องนะครับ <laughs> ถ้าไม่ว่าเขาไปซ่อม บ้าน ร้านอื่นนะครับ แต่ที่จริงนี่เอาไปสอบถามนะครับ เพราะว่าเย็นดีประหยัดไฟกว่าเก่าเยอะนะครับ จากที่เคยซ่อมมาเครื่อง 2 ประตูตัวใหญ่นะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่คิวนะครับ กินไฟอยู่ที่ 1.2 นะครับ แอมป์นะครับ จาก nameplate นะครับ ตอนนี้ตั้งแต่ใส่น้ำยา R600 นะครับเป็นคอมเดิมนะครับ กินกระแสอยู่ที่ 0.6 แอมป์นะครับ เจ้าของดีใจมาก ประหยัดไฟลงได้เยอะเลยนะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ เมื่อเทียบกับน้ำยา 134 ตัวเก่านะครับ R600 นี่ประหยัดกว่านะครับ เนี่ยตัวนี้นิ่งมากนะครับ คอมก็เงียบนะครับ เพราะว่าเหมือนกับ คอมเราสตาร์ทเปล่าเลยนะครับ เนี่ยตัว ชุด ฉีดนะครับ ท่อฉีด ร้อนมากนะครับ ร้อนจี๊ดเลย เอามาดูด้านหน้านะครับว่ามันเย็นขนาดไหน ครับด้านหน้านะครับดู ด้านหน้านะครับสังเกตดูจะมีเป็นเกล็ดเลยนะครับ 134A แต่ก่อนนี่มัน กินไฟกว่านะครับใช้ R600 นี่ประหยัดไฟแล้วก็ ทำความเย็นได้ดีมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับงาน DIY ซ่อมตู้เย็น เล็กๆน้อยๆนะครับใครอยากประหยัดไฟก็ ลองเติมดูนะครับสำหรับเพื่อนช่าง ใช้น้ำยา R600 รับรองว่าประหยัดไปเกินครึ่งนะครับขอบคุณมากครับ